เนี่ยเอา
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กินข้าวกับแกง แกงปลาดุก
สมัยนี้พี่น้อง มาพี่น้องมาคนอกบริการเออโมเมนต์แกงปลาดุกพี่น้อง
มื้อหน้านี่สิ สิซื้อกบมาป่น
คนอกบริการ
มีสีคำรองเด้อ มันนี่มาห่วม
สีคำรอ
ปัจจุบันได้อยู่แต่หมองเก้า กินแต่ไหนก็อยู่แต่หมองเก้าปัจจุบันละ
นั่นน่ะ
อันนี้
ว่า
เอาไปวันนี้ไปย้ายกัน
จะสิไปกินมองได้สักคันบ่กินมองเก่ารถ
มันละเนาะมันนอนนอนอัน
ไม่ดาวคุณ
นอนแต่ข้างหลัง
บอกไปบอกกินเนี่ยฮะไปกินอยู่
อ่า
อยู่ตรงผม
โอนางยะมันไกล
เออเจ้าก็
โอมีก็ไปทางบุญโอมี
มันไก่หมด
เอออยากไปกินข้าวอยู่ภูนางยาโอ้ เป็นเรื่องงบประมาณมาแม่กันตอนจะพาไป
คนก็ไม่เคยไปที่ว่ามันไก่
ได้ยินมั้ยเอา
กินเลย
เอากล้องกันไปมั้ย
โอ้ขอบใจเด้อพี่น้องเลย
มึงขอน้ำขาวผม
ลองทาน
กินข้าวไปทั้งหมด
เรามาเพื่อนที่จะพ
งบประมาณหลายเติบได้ไป
แล้วมีแก้วล่าแก้ว
โอ้
อืมเลิก ก็ได้ข้าวกล่องละลาย
เขาเห็นเบิดเนาะ
นั่นแหละ
จะเป็นคนทั่วไป
<laughs>
ทั่วไป